สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาอัปเดตสินค้านะคะ เพราะว่า สินค้าแบบ เข้าใหม่มีมาเพิ่มนะคะ พี่ๆ แล้วก็ มีเขาเรียกว่ามีเยอะขึ้น <laughs> สินค้าที่เคยส่งมาน้อยก็ส่งมาให้เยอะขึ้นนะคะ เพราะว่าเราบอก SC นะคะ แล้วเราก็สั่งเองด้วย แต่ไม่ใช่ว่าสั่งปุ๊บได้ปั๊บนะ <laughs> ก็ต้องรออีกเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่า ก็ยังโอเคกว่าช่วงแรกๆอยู่นะคะ แล้วก็อัปเดตเรื่อง ของไม่พอค่ะ เราต้องอัปเดตเรื่องราคาด้วยนะคะ มีสินค้าหลายอย่าง ขึ้นราคา แล้วก็หลายอย่าง ลดราคา ของที่ลดราคาก็จะเป็นแบบพวกของใช้เนี่ยค่ะ วันนั้นหนูเปลี่ยนป้ายไปประมาณแบบ รวมทั้งขึ้นราคาทั้งลดราคาประมาณ58รายการ อันไหนขึ้นก็ นะคะ ก็ยอมรับไปนะคะ อันไหนลดก็ดีไปค่ะ ดีกับลูกค้าของเราด้วยนะคะ อ่ะเบียร์ก็ได้ขึ้นมา เพิ่มขึ้นมานิดหน่อยเพราะว่าเรา ให้ SC สั่งให้นะคะ แล้วก็จะมี ของเล่นอะไรมาเพิ่ม สมุดปากกา นะคะ เพิ่มขึ้นมาน้ำอัดลมก็ เยอะขึ้น ว่าจะพามาดูห้องสต็อกตั้งนานยังไม่ได้พามาดูเลย เนี่ยค่ะ อันนี้ยังไม่เติม สมาชิก มัวแต่ส่งของเพราะว่าที่ร้าน แบบว่าไปส่งของ ให้ลูกค้าที่แบบว่าโดนกักตัวค่ะ โควิด เยอะมากเลยทีนี้ สลับกันอยู่ร้านเราไม่ได้ทำช่วยกันดูดิ ว่างมากแม่นะคะ แต่ก็ดีเพราะว่าเราได้ขาย เดี๋ยวค่อยเติม อัดคลิปก่อนเดี๋ยวค่อยเติม นะคะ นี่ อันนี้ก็ เราทำแล้วก็จะมี พี่ๆเห็นน้ำมันเมื่อกี้ไหม <laughs> เหมือนขายแต่น้ำมันทับทิม ไม่ได้ทับทิมอยู่ยี่ห้อเดียวยี่ห้ออื่นไม่ได้ขาย เขาไม่เอามาให้นะคะ ปลากระป๋องก็ขายดีอยู่นะสามแม่ครัวแพงนะแต่ว่า แรกๆอ่ะ20มาเป็น22แล้ว แต่คนก็ยังซื้อเพราะว่ามันอร่อย แล้วก็อัปเดตชั้นขนมปังค่ะ อันนี้เราได้เพิ่มมาแต่ชั้นนี้จ้ะ <laughs> ฟาร์มเฮาส์มาวันเดียวก็หมดในวันที่มานั่นแหละค่ะพี่ๆ อัปเดตนะคะวันนี้มีอะไรบ้างก็จะมี บางอย่างสินค้าก็เพิ่มมาเนาะแล้วก็ มีราคาลด ราคา เปลี่ยนราคาให้สูงขึ้นบ้าง นี่ไงแล้วก็จะมี อันนี้นะคะเป็นสินค้าใหม่มา ในตู้ก็ ไม่มีอะไรแปลกใหม่ค่ะ ลีโอ <laughs> ตอนแรก สินค้าแบบขวดมีเยอะแพ็คไม่มีรอบนี้แพ็คเยอะขวดไม่มี <laughs> รอต่อไปค่ะ ขนม โอเคประมาณนี้นะคะเรามาอัปเดตมาเล่าให้ฟังเฉยๆว่า สินค้าเขาไม่ได้แบบราคา เท่าเดิมตลอดนะคะตอนนี้ขายเข้าเดือนที่2มีบางอย่างลดราคามีบางอย่างราคาแพงขึ้นนะคะ แล้วก็มี บางรอบแล้วก็ คลิปแรกๆพี่ๆจะเห็นว่าไข่เขาจะอยู่ชั้นของถูกดีใช่ไหมแต่ทีนี้เขาให้เอามาวางข้างนอกชั้นเขาแล้วนะคะ <laughs> แต่ก็ขายในร้านเราจะวางตรงไหนก็ได้นะ ขอแค่ออกจากร้านเขานะคะ โอเคไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ